สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ยี่ห้อนี้ คือ บี เอ็ม เอส นี่ผมโมแล้วนะครับ นี่นะนี่ สิบสอง โวลต์ ร้อย แอมป์ครับ แต่ทีนี้ผมจะคีบก่อน ก่อนใส่ บี เอ็ม เอส นะครับ ดูกันเลยครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสอง โอห์มนะครับ เดี๋ยวลองคีบใหม่อีกรอบนะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด โอห์มนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองคีบผ่าน บี เอ็ม เอส นะครับ นี่นะครับ ร้อยกว่ามิลลิโอห์มนะครับ